ในช่วงหลังวันปีใหม่ของปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะครับ มันก็ได้มีชาวบ้านสามคนฮะ เข้าไปพบกับหญิงสาวร่างงามคนหนึ่ง นอนอยู่ในกระท่อม ชาวบ้านนั้นเนี่ยตกใจมากนึกว่าเธอเป็นนางฟ้าตกสวรรค์มาจากที่ไหนหรือเปล่า เพราะว่าหน้าตาและก็ผิวพรรณของเธอนะครับ มันช่างเหมือนกับเทพหญิงในตำนานที่คนเฒ่าคนแก่เขาได้เล่ากันเหลือเกิน ชาวบ้านพวกนี้ก็เลยถามเธอว่า เธอเป็นไผมาแต่ไสอ่ะ หญิงผู้นั้นก็ตอบขึ้นมาว่าข้าพเจ้ามาจากฟ้านะเจ้านั่นแหละฮะ ชาวบ้านก็เลยโฮเฮกันเลยว่าข้าได้เจอเทพเจ้าแล้วเย้ ผู้หญิงคนนั้นก็แบบใจเย็นก่อนนะพี่ใจเย็นก่อน หนูก็เป็นแค่คนธรรมดาเหมือนกับพี่เนี่ยแหละ เพียงแค่หนูตกลงมาจากท้องฟ้าเท่านั้นเอง แล้วตอนนี้เนี่ยหนูก็หิวมากด้วยขออะไรให้หนูกินหน่อยสิ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้นะครับ เราก็จะมากับหนึ่งในเรื่องเหลือเชื่อของผู้หญิงคนหนึ่งฮะ ที่เขาได้ตกลงมาจากฟ้าสูงกว่า สาม กิโลเมตรนะครับ แต่เธอก็รอดชีวิตมาได้ เอาเป็นว่าเธอเป็นใครมาจากไหนแล้วเธอรอดชีวิตมาได้ยังไง เราก็มาฟังเรื่องราวของเธอกันเลยดีกว่า กับ juliane koepcke หรือว่าแม่จูเลียนนะครับ หญิงสาวที่มีความพิเศษมากกว่าชาวบ้านนิดหน่อยก็เลยทำให้เธอเนี่ยสามารถรอดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมครั้งหนึ่งได้ โดย juliane นะครับ เธอได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมปี หนึ่งเก้าห้าสี่ จากพ่อแม่ชาวเยอรมันที่มาทำงานเป็นนักสัตววิทยาที่ประเทศเปรูนะครับ ดังนั้นเนี่ยเธอก็จึงเป็นเหมือนกับนางฟ้าสีขาวท่ามกลางคนผิวสีแทนในประเทศนั้นนะครับ ซึ่ง juliane เนี่ยตอนเด็กๆเธอก็ได้เติบโตมาในโรงเรียนของชาวเปรูทั่วไปนี่แหละ แต่ทว่าเมื่อเธออายุ สิบสี่ นะครับ พ่อแม่เธอก็แบบอยากจะย้ายไปทำงานในป่าแล้วก็เลยลากแม่จูเลียนออกโรงเรียนด้วยครับ ก็เตงก็ไปในป่าไปตั้งศูนย์วิจัยทำตัวเป็นทาซานสาวป่าอะไรอยู่นั่นเลย ซึ่งก็ทำให้จูเลียนนะครับ เธอได้สามารถเรียนรู้เรื่องราวของสัตว์ต่างๆ วิธีการเอาตัวรอดในป่าดงพงไพรป้องกันตัวเองจากแมลงสารพันนานา แต่ทว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็ต้องมาหยุดลงหลังจากสองปีที่เธอได้เข้าไปในป่าฮะเพราะว่ากันว่าวันหนึ่งเนี่ยมันมีเจ้าหน้าที่ของเปรูนะครับ ก็ได้เดินหลงเป๋ๆเข้าไปในป่า แล้วก็ไปเจอกับทีมสัตว์วิทยาที่มาทำงานอยู่ในป่าเนี่ยแบบเตงเด็กอายุน้อยๆมาด้วย เขาก็ถามว่าเอาเด็กนี่มาจากไหนไม่ต้องเรียนหนังสือหรอ พ่อก็บอกว่าไม่ต้องเรียนแล้วให้มันอยู่ในป่าแบบนี้เนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ครับเขาก็เลยไม่ยอมเลย เพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยเด็กที่อายุต่ำกว่าไม่แน่ใจต่ำกว่าเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่าเขาต้องเข้าเรียนการศึกษาให้จบมัธยมปลายนะครับ นั่นแหละครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องทำเรื่องลากจูเลียนเนี่ยกลับไปเข้าโรงเรียนเลยครับ พ่อแม่ก็เลยไม่มีทางเลือกครับ ก็เลยต้องส่งน้องจูเลียนเนี่ยกลับไปที่เมืองไปเรียนโรงเรียนต่อ โดยการแบบว่าบินกลับมาเยี่ยมบ้างอะไรแบบนี้ จนกระทั่งเมื่อถึงเดือนธันวาคมของปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ juliane เนี่ยเธอก็ได้จบการศึกษามัธยมปลายแล้ว และพ่อแม่ก็เห็นว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะเอาลูกสาวเรากลับมาเป็นเจ้าป่าเหมือนเดิมว้าฮ่าฮ่าฮ่าคุณแม่นะครับก็เลยทำการบินไปถึงเมืองใหญ่เพื่อจะไปรับคุณลูกเนี่ยกลับมาฉลองการเรียนจบแล้วก็งานคริสต์มาสที่บ้านด้วยก่อนวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ถ้าว่าแม่จูเลียนะครับก็บอกกับแม่ว่าแม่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 หนูยังไม่อยากกลับไปหนูอยากจะอยู่ที่โรงเรียนต่ออีกนิดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันจบแล้วใช่ไหมมันก็จะมีงานวันจบมีงานเต้นรำด้วยหนูอยากจะไปเต้นรำนะครับแม่แม่ก็แบบโอเคโอเคลูกอยากจะเต้นรำใช่ไหมงั้นเดี๋ยวแม่จะเลื่อนวันเครื่องบินให้ละกัน เราจะกลับไปในวันที่ ยี่สิบสี่ โอเคไหมลูกลูกก็โอเคกันครับแล้วก็อยู่กันมีงานเต้นรำอะไรกันไปแต่ถ้าว่าด้วยความที่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมของฝรั่งนะครับมันจะเป็นวันคริสต์มาสอีฟใช่ไหมที่ทุกคนเขาต้องแห่กันกลับบ้านเหมือนกับบ้านเราต้องแห่กลับฉลองสงกรานต์กันนั่นแหละครับ มันก็เลยทำให้พอทั้งสองนี่เขาไปซื้อตั๋วที่สนามบินนะครับตั๋วมันก็ถูกจองเต็มหมดแล้วเครื่องบินอะไรไม่มีเลย เว้นเสียแต่เครื่องบินของสายการบินที่มีชื่อว่า Línea Aérea Nacionales South America หรือว่า Lansa แบบย่อๆนะครับซึ่งก็เป็นเครื่องบินสายการบินราคาถูกของเปรูครับที่ก็มีชื่อเสียงในด้านที่ค่อนข้างจะไม่ดีซะหน่อยนะถึงขนาดคุณพ่อที่ได้รออยู่ที่อีกฝั่งฟากหนึ่งนะครับได้บอกกับแม่ลูกว่าไม่ต้องขึ้นสายการบินนี่หรอกรออีกหน่อยก็ได้สองสามวันก็ไม่ได้พ่อไม่ได้ว่าอะไรหรอก แต่ถ้าว่าคุณแม่นะครับไม่อยากรอไงคือยื้อยื้อมาหลายวันแล้วแม่จะกลับป่าใช่ไหมแล้วไอ้ชื่อเสียงของสายการบินที่บอกว่าไม่ดีนี่เนี่ยมันก็แค่บินสายบินอะไรมันก็ไม่จำเป็นว่าเครื่องบินจะต้องตกซะที่ไหนคุณแม่ก็คิดนะครับคุณแม่ก็เลยควักกระเป๋าจ่ายซื้อตั๋วเครื่องบินเพื่อจะไปกับสายการบินนั่นเลยที่พอซื้อมาปุ๊บนะครับชื่อเสียงของเครื่องบินนี่เนี่ยมันก็แบบแสดงผลเลยคือสองแม่ลูกนะครับต้องนั่งรอเครื่องบินที่ delay กว่าเจ็ดชั่วโมงนะครับเนื่องด้วยว่ามันมีสภาพอากาศอะไรที่ไม่ดีในวันนั้นนะนะมาช้ามากแต่ยังไงก็ตามเครื่องบินมันก็มาแล้วแล้วฟ้ามันก็เปิดแล้วด้วย ทั้งคุณแม่และก็จูเลียนนะครับก็เลยได้ทำการเช็คอินขึ้นเครื่องบินลันซ่าสายการบินที่ห้าศูนย์แปดครับที่เมื่อขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจูเลียนนะครับก็ขอคุณแม่ว่าแม่แม่หนูขอนั่งติดหน้าต่างนะส่วนแม่ก็นั่งตรงกลางไปซึ่งก็โอเคจูเลียนก็แบบมองวิวตามหน้าต่างอะไรไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเครื่องบินมันก็ถูกนำขึ้นสู่อากาศอย่างสวัสดิภาพได้อยู่ประมาณเจ็ดสิบนาทีเท่านั้นครับคือว่ากันว่าหลังจากที่คนในเครื่องบินเขาเริ่มเอาของอะไรมาเสิร์ฟกันแล้วนะครับจูเลียนที่นั่งอยู่ตรงหน้าต่างนี่เนี่ยก็ได้เห็นสิ่งผิดปกติขึ้นครับก็คือท้องฟ้าข้างนอกที่เมื่อกี้ยังแดดจ้าแบบต้องแว่นกันแดดมาใส่เลยมันก็เกิดการขมุกขมัวขึ้นครับจนเกิดเป็นพายุที่ถ้าตามกฎของสายการบินจริงๆแล้วเนี่ยนักบินก็ควรจะนำเครื่องลงเพื่อความปลอดภัยใช่ไหมครับแต่ทว่าด้วยความที่วันนั้นเองเนี่ยมันเป็นวันคริสต์มาสแล้วเครื่องบินมันก็บินช้า delay มาหลายชั่วโมงแล้ว ทุกคนนะครับก็อยากจะกลับไปถึงบ้านอย่างรวดเร็วรวมถึงนักบินด้วยครับนักบินนะครับก็เลยได้ตัดสินใจบินฝ่าพายุเข้าไปเลยครับที่ก็เป็นการตัดสินใจที่ผิดมากครับเพราะในเวลาต่อมานะครับเครื่องบินลำนี้เนี่ยมันก็มุ่งหน้าพุ่งตรงเข้าสู่ใจกลางพายุอย่างไม่รู้ตัวเสียงฟ้าผ่าดังสนั่นกัมปนาทก็ดังอยู่นอกเครื่องเลยที่ก็ทำให้ตัวเครื่องบินนะครับได้สั่นระงมราวกับเจ้าเข้าสั่นเอาไอ้พวกของของของขวัญที่เขาวางอยู่ข้างบนที่เก็บของร่วงตกลงมาแจกของขวัญเป็นคริสต์มาสสยองกันเลยทีเดียวคุณแม่ของจูเลียนะครับก็ได้โน้มตัวเข้ามาใกล้ๆตัวเธอแล้วก็บอกว่าหวังว่าเหตุการณ์นี้จะผ่านไปด้วยดีนะจ๊ะที่แค่พูดจบเท่านั้นแหละครับตรงหน้าต่างนะครับมันก็โชยเห็นภาพของสายฟ้าที่มันลงมาเพียงยังปีกของเครื่องบินนะครับแม่ก็เลยเปลี่ยนคำพูดว่าไม่ไม่รอดแน่ลูกงานนี้จบแล้วแน่เลยและเพียง ตัวของเครื่องบินนะครับก็แตกเป็นสองท่อนครับจูเลียและก็แม่เนี่ยก็กระเด็นออกกลางเวหาไปคนละทิศคนละทางเลยโดยแม่นะครับได้ตะโกนออกมาบอกว่าแม่ยังไม่ได้บอกลูกเลยว่าอย่าลืมไปซื้อสติ๊กเกอร์ลาย FNDiary ด้ว แล้วเสียงคุณแม่ก็ค่อยๆหายไปกลางอากาศนะครับกลายเป็นเสียงลมที่มาตีหูของจูเลียนอย่างพุบพับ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  เพราะว่าจูเลียนตอนนี้นะครับกำลังดิ่งลงสู่พื้นล่างด้วยความสูงกว่าสามกิโลเมตรครับและเธอก็ได้บอกว่าภาพของเธอเนี่ยก็แบบมัวๆแล้วก็ถูกตัดวูบไปในตอนนั้น หลายชั่วโมงต่อมาครับจูเลียนก็ได้รู้สึกตัวขึ้นมาบนเบาะของเครื่องบินที่ก็แบบนำเธอมาล่อนลงยังพื้นที่ไหนก็ไม่รู้ที่พอเธอจะลุกขึ้นมานะครับตัวเธอก็รู้สึกมีอาการปวดเคล็ดขัดยอกเยอะแยะเลยครับพอตกลงมาใช่ไหมก็มีอาการกระดูกคงกระดูกหักนิดหน่อยบวกกับแผลตาบวมแล้วก็แผลเลือดซิบๆนะครับที่มันก็เกิดจากการขูดถลอกตอนตกลงมาเนี่ยแหละแต่ที่น่าทึ่งก็คือเธอยังมีชีวิตรอดครับยังสามารถลุกขึ้นมาเดินเหินได้ที่พอลุกขึ้นมาเสร็จนะครับเธอก็เริ่มตะโกนร้องหาแม่ตัวเองครับแต่ทว่ามันก็ไม่มีเสียงจากสวรรค์เพทูบายอะไรดังตอบกลับมาในป่าเลยจูเลียนก็แบบงานเข้าแล้วไงนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ยก็มองไปที่นาฬิกาเธอนะครับเก้าโมงเช้าฮะ แต่ทำไมเก้าโมงเช้าแล้วมันมืดอย่างนี้ล่ะเธอก็แหงนหน้าขึ้นไปมองดูบนป่าโอ้โหปรากฏว่ามีต้นไม้เนี่ยบังแสงอาทิตย์เต็มเลยเพราะว่าเธอได้ตกลงมาอยู่ใจกลางของป่าดงดิบอเมซอนแล้วไงล่ะครับที่ถ้าใครได้ดูหนังพวกลุยป่าอะไรแบบนี้มานะก็น่าจะรู้ว่าป่าอเมซอนเนี่ยนะครับมันมีความโหดเลเวลต้นๆเลยทีเดียวที่แบบงูเงี้ยวเขี้ยวขอสิงสาราสัตว์อะไรมีนั่นแหละครับหญิงสาวคนนี้ก็จะต้องเอาตัวรอดต่อไปจูเลียนก็เลยได้บอกกับตัวเองว่า I will survive แล้วก็ก้าวหน้าต่อฮะภาพตัดกลับไปที่ตัวเมืองครับไอ้ข่าวเรื่องเครื่องบินตกนี้เนี่ยมันก็เป็นข่าวดังมากในเปรูตอนนั้นมันก็เลยทำให้มีผู้คนเนี่ยส่งเครื่องบินต่างๆไม่ว่าจะเป็นกู้ภัยหรืออะไรเนี่ยมาบินว่อนในแถวป่าเลยเพื่อจะมาหาคนรอดชีวิตนะครับซึ่งตลอดเวลาที่อยู่เนี่ยจูเลียนที่อยู่ด้านล่างนะครับเธอก็ได้ยินเสียงของเครื่องบินบินผ่านหัวเธอไปด้วยแบบหลายอันเลยแต่ด้วยความที่ว่าอเมซอนนะครับมันเป็นป่ารกทึบไงซึ่งเธอจะตะโกนหรือว่าโวกเวกแหกปากกระโดดเยี่ยงลิงเยี่ยงข้างขนาดไหนเครื่องบินที่มันบินอยู่ข้างบนนะครับก็จะไม่มีทางได้ยินหรือว่าเห็นเธอเลย ซึ่งพอมันผ่านไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับเธอก็เริ่มรู้แล้วว่าเครื่องบินที่อยู่บนฟากฟ้านี้เนี่ยมันไม่น่าจะใช้คำตอบในการเอาชีวิตรอดของเธอแน่ๆเพราะพอเวลามันยิ่งผ่านไปนะครับไอ้พวกเครื่องบินที่บินมาหาแบบนี้เนี่ยมันก็ยิ่งมีน้อยลงครับราวกับว่าคนที่เขาจะมากู้ภัยเนี่ยเขาถอดใจกันแล้วจูเลียนะครับก็เลยต้องเริ่มท่องอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนครับหาอะไรในป่ามากินเองเริ่มจากน้ำก่อนซึ่งก็โชคดีนะครับที่ว่าอเมซอนเนี่ยมันเป็นป่าฝนครับเธอก็เลยได้หาน้ำกินจากพวกน้ำค้างที่มันมาตกอยู่ตามใบไม้นะครับรองๆเอามากิน และเมื่อเดินต่อมาเรื่อยๆเนี่ยเธอก็เจอกับห่อขนมหลายห่อฮะที่น่าจะตกลงมาจากเครื่องบินเนี่ยแหละโปรยอยู่เต็มพื้นเลยโดยเธอนะครับก็เก็บเอาขนมเหล่านี้มาแบ่งกินหลายวันซึ่งว่ากันว่ามันก็เป็นของที่เธอได้ใช้ประทังชีวิตในตลอดหลากสัปดาห์ที่เธอเอาชีวิตรอดมาอยู่เลยนี่แหละครับที่ถ้าหากใครสงสัยว่าอ้าวอยู่อยู่ในป่าแบบนี้ทำไมไม่เก็บผลไม้อะไรมากินเหรอนั่นก็เพราะว่าหนึ่ง ผลไม้ในป่าเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์อะไรไม่รู้อาจจะเป็นพิษแล้วเราหยิบมากินก็อาจจะตายได้ครับและสองช่วงเดือนธันวาคมที่เธอได้ไปตกนะครับมันก็เป็นช่วงที่พืชพันธุ์เนี่ยมันไม่ค่อยได้ออกผลกันครับจูเลียนก็เลยต้องใช้วิชาประทังชีพโดยการกินลูกกวาดไปวันๆเนี่ยแหละที่ก็เดินไปก็เลียแบลบๆไปพลางถอดรองเท้าแล้วก็ขว้างไปแล้วก็เดินไปเก็บรองเท้ามานะครับที่หลายๆคนก็คงจะสงสัยว่าทำไปเพื่อทำไมต้องขว้างรองเท้า ก็เพราะว่าที่ป่าอเมซอนนะครับมันจะเป็นที่อยู่ของงูเงี้ยวเขี้ยวขอนานาไงที่บางที่ก็มีพิษบ้างรัดคนได้บ้างอยู่เต็มพื้นเลยนะครับซึ่งถ้าหากใครก้าวเท้าไปแบบไม่ระวังแล้วก็ก็อาจจะโดนงูเหล่านั้นฉกก็ได้ครับจูเลียนนะครับก็เลยได้ใช้รองเท้าของเธอเนี่ยไปเขวี้ยงไว้ตุ๊บตรงพื้นก่อนทำให้งูมันอาจจะสะดุ้งแล้วก็หนีไปได้ครับหลังจากนั้นเธอก็ไปเดินเก็บมาซึ่งวิธีนี้นะครับมันก็เป็นผลจากการใช้ชีวิตมาอยู่ในป่ากับคุณพ่อของเธอตอนเด็กๆฮะ ที่คุณพ่อของจูเลียนเนี่ยก็ได้สอนวิธีการเอาตัวรอดในป่าให้กับเธอมากมายเลยและหนึ่งในนั้นก็คือการหาแหล่งน้ำครับที่ถ้าเจอเมื่อไหร่แล้วก็เหมือนกับเป็นความหวังชั้นยอดเลยแหละครับเพราะโดยปกติของมนุษย์เรานะครับเราก็จะตั้งถิ่นฐานอยู่ริมน้ำใช่ไหมดังนั้นถ้าหากเราเจอน้ำในป่าที่มันเป็นสายธารนะครับก็ให้เดินตามสายธารนั้นขึ้นไปและเราก็อาจจะเจอกับหมู่บ้านของประชาชีก็ได้แต่ก่อนจะเดินไปถึงธารน้ำนั้นนะครับจูเลียนก็ดันมาเจอกับร่องรอยที่เหมือนกับว่าจะมีคนอยู่ก่อนที่ก็ไม่ใช่หมู่บ้านนะแต่ว่าจะเป็นซากของเครื่องบินที่ได้ตกลงมาอยู่ครับจูเลียนก็แบบดีใจมากว่าจะมีเพื่อนรอดชีวิตอยู่ด้วยหรือเปล่าปรากฏพอเดินเข้าไปนะครับไม่มีเลยฮะร่างที่อยู่บนเครื่องบินที่ตกมาเนี่ยมันเป็นร่างของบุคคลที่ไร้วิญญาณหมดแล้วครับซึ่งทันทีทันใดนั้นเองจูเลียนก็เกิดนึกถึงแม่ของเธอขึ้นมาเลยว่าแม่ของเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในร่างของคนเหล่านี้หรือเปล่าเธอก็เริ่มสำรวจดูทีละร่างเลยครับซึ่งมันก็จะเป็นสภาพแบบอสุภะที่มองก็มองไม่ออกแล้วนะครับว่าตอนเขามีชีวิตอยู่เขาหน้าตาเป็นยังไงฮะ แล้วจูเลียนเนี่ยก็ไปเจอกับร่างของผู้หญิงร่างหนึ่งที่เธอคิดว่าน่าจะเป็นแม่เธอหรือเปล่าก็แบบใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมเลยนะครับเธอก็ได้ลองเอาไม้เขี่ยๆรองเท้าของผู้หญิงคนนั้นออกฮะแล้วก็โล่งใจเลยว่าไม่ใช่แม่เธอแน่เพราะว่าตรงเท้านั้นนะครับมันจะมีรอยน้ำยาทาเล็บอยู่ซึ่งแม่ของเธอเนี่ยปกติเป็นคนที่ไม่ทาเล็บเลยครับ จูเลียนก็เลยมีความหวังว่าอย่างน้อยแม่ของเธอก็อาจจะยังมีชีวิตอยู่เธอก็เลยเดินป่าต่อไปท่ามกลางความร้อนอบอ้าวในตอนเช้าแล้วก็หนาวในตอนเย็นเนี่ยแหละครับนอกจากนั้นก็ยังต้องเผชิญกับยุงป่านานาที่มันมาลุมมาตุ้มดูดเลือดอันหวานๆของเธอเลย แต่แล้วมันก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมากลางป่าครับเป็นเสียงของนกฮอตซินซึ่งนกชนิดนี้นะครับมันมักจะหากินอยู่กับใกล้ๆแหล่งน้ำครับจูเลียนก็รู้เลยว่าโอ้ยมันไหลน้ำใกล้แล้วเธอก็รีบพุ่งก็ไปหาเป้าหมายเลยแล้วก็เจอจริงๆครับเป็นลุ่มแม่น้ำขนาดใหญ่เหมือนที่พ่อเธอบอกเลยจูเลียนนะครับก็เลยได้เริ่มเดินตามธารน้ำไปครับแต่ว่าการปฏิบัติจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนทฤษฎีไงคือจูเลียนเดินมาจนกระทั่งนาฬิกาที่เธอเอามาด้วยนะครับมันเจ๊งไม่รู้วันรู้คืนนะครับเธอก็ยังไม่เห็นว่ามันจะมีวี่แววของหมู่บ้านไหนเลยหนำซ้ำที่แย่ไปกว่านั้นนะครับก็คือแผลเลือดออกของจูเลียที่เธอได้โดนมาตั้งแต่ตอนตกเครื่องบินนะครับ มันก็เริ่มเน่าเริ่มเละขึ้นมาซึ่งอาจจะส่งผลร้ายต่อชีวิตเธอได้นะครับถ้าหากเธอปล่อยไว้นานๆแต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ฮะจูเลียนก็ลุกขึ้นแล้วก็บอกว่าสู้ไว้แล้วก็เดินต่อไปจนกระทั่งภูมิประเทศนะครับมันก็ได้เริ่มเปลี่ยนจากพื้นดินเนี่ยกลายเป็นแบบพื้นน้ำขี้โคลนขี้เลนแทนซึ่งตอนนี้เนี่ยเธอก็นึกถึงคำสอนอีกอย่างหนึ่งของพ่อเธอได้ครับก็คือให้ระวังพื้นน้ำตื้นๆแบบนี้นะเพราะว่าในป่าอเมซอนเนี่ยมันจะมีกระเบนน้ำจืดอยู่ที่มันจะมีพิษด้วยซึ่งพวกกระเบนเหล่านี้เนี่ยมันมักจะใช้ชีวิตอยู่ตรงน้ำตื้นครับจูเลียนะครับก็เลยได้หลีกเลี่ยงกระเบนเหล่านี้โดยการลุยลงไปว่ายน้ำในน้ำลึกแทนครับก็จะว่ายไปตามธารน้ำในตอนกลางวันเสร็จแล้วก็ขึ้นมาบนบกแล้วก็มานอนพักตอนกลางคืนนี่แหละครับแต่ที่แอดสงสัยก็คือเธอกลัวปลากระเบนแต่ไม่กลัวปลาปิรันย่าหรือจระเข้หรือไงคือเอาเถอะพ่อเธอสอนมาดีเพราะว่าเธอได้เล่าว่าถ้าหากเธอเจอปลาปิรันย่าหรือจระเข้นะครับเธอก็จะอาศัยวิชาวิ่งหนีฮะรีบว่ายขึ้นบกเลยเหมือนกับการเล่นเกมจระเข้ขึ้นบกที่เราชอบเล่นกันตอนสมัยก่อนเลยเนี่ยแหละเอาเป็นว่าจูเลียนะครับก็ได้ทำการว่ายน้ำลงลงขึ้นขึ้นผุดผุดโผล่โผล่อย่างนี้จนกระทั่งหลายวันแทบเธอจะหมดแรงไปแล้วครับแต่ทว่ามันก็ไม่ได้เจอบ้านอะไรเลย จูเลียนะครับก็เลยได้เลือกใช้วิธีใหม่ขึ้นมาในการเดินทางก็คือการเกาะกับท่อนซุงไม้อันนึงนะครับที่อยู่ๆมันก็ลอยมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็ล่องไปตามน้ำแทน ซึ่งเธอก็คิดว่าโอเคนี่มันคงจะเป็นโอกาสสุดท้ายของเธอละถ้าเธอเกาะบนขอนไม้แบบนี้แล้วขอนไม้มันล่อนไปแล้วเธอหมดแรงก็จะไปตายตรงนั้นก็ไปตายนั่นแล้วกันไม่ไปไหนต่อแล้วก็ลอยเท้งเต้งต่อมาจนแทบจะไม่มีอะไรคืบหน้าเลยครับแต่ทันทีที่เธอกำลังจะหมดหวังนั่นเองก็เหมือนกับว่าพระเจ้าผู้อยู่บนเบื้องฟ้านะครับก็จะทรงเห็นใจจูเลียนฮะทำให้จูเลียนเห็นกับเรือเปล่าๆอยู่ลำหนึ่งครับที่ถึงแม้ว่าตอนนั้นมันจะไม่มีคนเนี่ยแต่มันก็น่าจะมีคนอยู่แถวๆนั้นใช่ไหมเพราะเรือเนี่ยจระเข้อะไรมันก็คงสร้างขึ้นมาเองไม่ได้หรอก เธอก็เลยรวบรวมแรงขึ้นมาฮึดสู้ต่อไปด้วยการเดินทวนกระแสน้ำขึ้นไปอีกครับซึ่งพอไปถึงต้นทางสักนิดหน่อยเนี่ยเธอก็เจอกับกระท่อมฟางเปล่าๆอันหนึ่งที่มันไม่มีคนอยู่นะฮะคือมันจะไม่ใช่แบบกระท่อมร้างอะไรทีเดียวนะแต่เหมือนกับว่ามีคนอยู่แต่ว่าเขาออกไปทำอะไรกันนานหลายวันแล้วเลยเขาไม่กลับมานะครับเพราะว่าของใช้ข้างในนั้นเนี่ยมันก็ยังมีอยู่เลย อย่างเช่นน้ำมันเบนซินหนึ่งถังนะครับที่พอจูเลียนเห็นปุ๊บนี่ก็ร้องโอ้แม่เบนซินจ๋าแล้วก็วิ่งไปกอดถังเบนซินนะครับหยิบมาเปิดฝาราดตัวเลยซึ่งอันนี้เพื่อนๆอย่าเพิ่งคิดว่าเธอหลงป่ามานานจนเป็นบ้าอะไรแบบนี้นะครับแต่การที่เธอต้องราดน้ำมันไปที่ตัวเองแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าตรงร่างกายของเธอนะครับมันมีแผลที่แบบเน่าจนหนอนมันเริ่มขึ้นแล้วนะครับและการที่จะทำให้หนอนเหล่านี้มันออกจากร่างกายตัวเองได้เนี่ยมันก็จะเป็นการเอาน้ำมันนะครับราดให้หนอนมันหายใจไม่ออกแล้วก็จะออกมาเลยซึ่งวิธีนี้นะครับเธอก็ได้จำมาจากคุณพ่อของเธอตอนเด็กๆครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเธอก็มีสุด็อกตัวหนึ่งมีแผลเน่าแบบนี้เนี่ยแหละคุณพ่อนะครับก็เอาน้ำมันเนี่ยมาราดลงบนแผลและหนอนนะครับมันก็เลื้อยออกมาทำให้คุณพ่อสามารถทำการรักษาแผลได้ครับแต่ถ้าว่าก็ปวดแสบปวดร้อนนิดหน่อยนะจูเลียนก็ร้องเจี๊ยกเลยแต่นั่นแหละครับเธอก็ได้ปฐมพยาบาลเรียบร้อยแล้วจูเลียนก็วางถังน้ำมันแล้วก็ถอนหายใจมาเฮือกใหญ่เฮ้อและเธอก็ได้หลับหมดแรงไปนะครับ ก่อนที่จะตื่นมาในวันต่อมาพร้อมกับจะเริ่มมาใช้ชีวิตแบบเป็นทาซานสาวละคือด้วยความหิวนะครับจูเลียนก็เดินออกไปกะว่าจะไปหาอะไรกินซะหน่อยในวันนี้และทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นต่อหน้าเธอตอนนี้เนี่ยมันก็ดูน่ากินไปหมดครับจูเลียนนะครับได้เหลือบไปที่พื้นและเห็นกบตัวหนึ่งกำลังกระโดดกระโดดอยู่ก็เลยนึกถึงร้านไก่ทอดตะแปะหนวดขึ้นมาครับแล้วก็คิดว่าแหมได้ยินมานานแล้วว่ากบนี่เนี่ยมันรสชาติเหมือนไก่ใช่ไหมน่าจะลองดูสักหน่อยก็ยังดีก็พยายามกระโดดจับกบอยู่หลายรอบเลยนะครับแต่ทว่าพระเจ้าเนี่ยก็บันดลบันดาลไม่ให้เธอจับกบได้ครับเพราะถ้าหากเธอจับกบได้เนี่ยเธออาจจะตายได้ฮะเพราะมันเป็นกบพิษแม่แม่จูเลียนเรียนวิชาเอาตัวรอดในป่ามาเยอะจะมาพลาดตอนนี้ไม่ได้นะลูกพระเจ้าก็คงคิดอย่างนี้ฮะ และ สองสาม วันต่อมาที่จูเลียนต้องใช้ชีวิตอยู่กับการกินแกลบไปนะครับเธอก็มาพบกับสิ่งที่ไม่คาดฝันอีกรอบครับเพราะว่ามันจะเป็นเสียงของผู้ชายสามคนที่แบบเป็นช่างตัดไม้กำลังส่งเสียงถกเถียงกันอยู่ว่า นั่นเธอเป็นใครนะเธอเป็นเทพเจ้าหรือเปล่าหน้าตาของเธอมันช่างคล้ายกับเทพเยโมย่ามากเลยคือเทพเยโมย่านี่นะครับมันจะเป็นเทพท้องถิ่นของคนแถวนั้นที่เขาจะเชื่อว่าเป็นเทพแห่งท้องทะเลฮะซึ่งจะมีลักษณะเป็นผู้หญิงผิวขาวมีผมบลอนด์แล้วก็สามารถแปลงร่างเป็นโลมาน้ำจืดได้ครับจูเลียนเมื่อได้ยินเรื่องแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็บอกว่าพี่พี่พี่อย่าเพิ่งเพ้อเจ้อจ้ะฉันก็เป็นแค่คนธรรมดาที่กำลังประสบอุบัติเหตุอยู่เนี่ยแหละแล้วจูเลียนนะครับก็ได้เล่าเรื่องเครื่องบินตกอะไรให้ช่างตัดไม้ทั้งสามคนนั้นฟังครับที่ก็แบบอึ้งแล้วก็ร้องปากเวอกันเลยซึ่งทุกคนนะครับหลังจากที่ช็อกก็ไปหาอาหารมาให้เธอกินอะไรกันด้วยแม่จูเลียนตอนนี้หลังจากที่ได้รับอาหารนะครับเธอก็น้ำตาไหลยังบอกไม่ถูกเลยครับที่หลังจากกินอิ่มแล้วนะครับทั้งสี่นี้เนี่ยก็ได้ตั้งสติแล้วก็พาจูเลียนเนี่ยขึ้นเรือล่องขึ้นไปยังที่ที่มีเครื่องบินช่วยเหลือนะครับก่อนที่เครื่องบินเหล่านั้นเนี่ยจะนำจูเลียนไปส่งยังโรงพยาบาลที่ใกล้ให้เร็วที่สุดครับจูเลียนเมื่อถึงมือหมอนะครับเธอก็ได้รับการรักษาจนแผลหายดีหมด ซึ่งในระหว่างนั้นเองนะครับเธอก็ได้บอกเรื่องราวทั้งหมดให้กับเจ้าหน้าที่สืบสวนครับเพื่อที่ว่าเจ้าหน้าที่เหล่านั้นเนี่ยจะไปสามารถค้นหาตำแหน่งของเครื่องบินที่ตกได้แล้วก็ยังมีความหวังว่าคุณแม่ของเธออาจจะยังมีชีวิตอยู่นะครับ ในเวลานั้นเองมันก็ได้มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามายังห้องพักของจูเลียนฮะแล้วก็เข้ามากอดเธอซึ่งมันจะเป็นฉากที่แบบเงียบๆและทั้งสองก็ไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับและน้ำตาก็ไหลออกมา เพราะว่าคนคนนั้นเนี่ยก็คือพ่อของเธอเองครับที่ก็ได้รีบบึ่งมายังโรงพยาบาลเลยหลังจากได้รับข่าวของลูกสาวนะครับ ในระหว่างที่ทั้งคู่ไม่ได้ปริปากด้วยกันนะครับก็เหมือนกับว่าจิตใจเขาจะสื่อถึงกันได้นะคือว่าทั้งสองเนี่ยได้ภาวนาขอให้คุณแม่ของเธอรอดกลับมาปลอดภัยครับ แต่ทว่ามันก็ไม่เป็นดั่งหวังครับคุณแม่ของจูเลียนเนี่ยได้เสียชีวิตไปหลากวันก่อนหน้านั้นแล้ว คือว่ากันว่าคุณแม่ของจูเลียนเขาก็ไม่ได้เสียชีวิตมาจากการเครื่องบินตกเหมือนกับจูเลียนเนี่ยแหละครับแต่ถ้าว่าความโหดสลัดของป่าอเมซอนที่แอดได้เล่ามานะครับมันก็เลยทำให้คุณแม่เนี่ยเป็นแผลต่างๆแล้วก็แบบต้องเสียชีวิตจากบาดแผลนั้นไปเหมือนกับคนอื่นๆที่รอดมาจากการเครื่องบินตกครั้งนี้ด้วยครับก็ลากสังขารตัวเองออกมาไม่ได้ทำให้จูเลียนนะครับเป็นผู้เดียวที่สามารถรอดออกมาได้ในบรรดาผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือทั้งหมดที่ขึ้นไปบนฟ้าในวันนั้นมากกว่า เก้าสิบเอ็ด คนนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณ skill แล้วก็วิชาที่คุณพ่อของเธอนะครับได้อุตส่าห์พร่ำสอนจูเลียนมาตั้งแต่เด็ก คือนี่ยังดีนะไปติดอยู่กลางป่า แล้วแบบยังหาทางเดินได้ แต่เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องราวของคนที่แบบต้องไปติดอยู่กลางทะเลถึง เจ็ดสิบหก วันแล้วแบบไปไหนไม่ได้เลยไหมครับ ซึ่งถ้าใครอยากได้ยินแล้วก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ สามารถกดไปฟังกันได้ หรือถ้าใครยังไม่จุใจนะครับ แอดก็ยังมี TikTok อีกด้วยนะ FNDiary underscore admin นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อ บ๊ายบาย